ว่าเว้าเจอแล้วไงเวาแพ้เท่าเจอเนะี่ยมันมีขั้ผัดด้วยไงกระตกรัตราดนะตรด้วยเตอมองเละ่ไน้าน้อ่านารินแกสขเป๊ะเยวะ เนี่ยมหม้อือต้มแซ่บตวเจโพมีกรเลอรี่เ่นียจอเดดเดดน่ทำนผาพอยล่ะเออพอตัวนั่นไงอืมกระเพาตัวจอเดดเดดทกน้ำมอาขุดเีย้ให่เนาะวุ้ยแหมย เดี๋ยวตาโดนะจอดเร็เดี๋ยวไปซืดอโดทหารเล่นเดรราคีเนาะเดลราคีลอยเกะเพื่อแกล้งทหารแก่ทีกำไรอะไรข้าดูยาได้เว่ยเลยอืมตอนนันมาบ้านเลยข้วยดีนะอืมข้าสวข้าบ่ก่อนทีกำไรเพล ออทีว right? ่าน mm. ้ลาตีสาทล้่านดลเด็ดแกวบ่เอาบัาก่อนไปก่อนดีกว่าเีนะ้ดูโซดิปัมกุลเลกูยิบุลจอดอืมเอา้ก่อน ฮัลโหล everybody น anyway. okay, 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 ี hiking, hiking, ่เอาไว้กเลลลจคนเวคันี้นเอาไว้รมอป่รัเลที่สาเลิกจะโคกะเทกว่าปียกจะโคเจ็บพมอต่คันนี้ดมโคจุลเลยมอโอเคนะที่เรานอโอเคคันี้เราตีเลกจโคพนักขี่เจ็บพอนโคกระไปเลยพอเดินด้วยพวกลาีมาเนาะเนาะขนเบรดีหร ฮอนกวาจู zat, ่ดาแล้วเนาะ้เอาชกาแฟที่เนาะว้วตะกาแฟราบื่อมีเด้าท่าแบบแบไรแลบเล็กลบเล็กะอแกลพันนี้หรอเลยเท่าแบบเท่าเร้เท่าบบแบบอะหรพันนี้พอไง <c oughs> เฮ้ยหมอว่าจันน่อ่ะตอนเดีหมอเราจันน่อ่ะเอาไ้เดินเลยท่าแรเดินตาบา้าเกอะวเหอว่ะเวพันนี่ไวแต่เ่อจะท่อก็เจอว่าขเยียรี คอนแรงนมันเครื่องวิลเลียวิลเลียวิลเลียร์บวะโอเคก็ก่อเลยที่เราสั่งแล้ตะพกดวอกโอเคนอท่านแม่แพเราติดแล้วตะพกเจ็บหมดลอะไรไลเมือมมืโอ้ยจักบะตวินอ่ะก็แบบาดิง่ที่นาบุ้ว้ยบ่ดีหมดเลยบ้พี่นอก็่โดนแนนคือนอนเลยทรอนตโพกพี่ดึเลยทอนเลยนี่ย เรแต่อกลาล้นหนึ่งล้อไ้โอ้จอเดย์ตอรเราขหลบหลอดลอด้วยเราห้นอหนอโอเวตอนรโคด้นะเอาราขับแบบเผ่อรไได้เอาหลบหลอแหวกนก็ตะกุดปารนะโอ้โหยูวีแม่เรเนี่ยตักบที่ายาเปียทือโอนก็ คไปเล็ว่าแล้วตากลาน้อตากลายเนี่ยแล้วเลิกคบาดด้ควบาดดนะโอเคหน่อให้ดูควานสุดเกิดเกิหนาเดยวบดีโชน่ะเวบบเล็เท่าขอฟ้าอุบือคอ้หมอบินึงคนแกเบบับ้าเบกอัปิดเกหมอยู่ม่คนรโอเคที่เราถามแล้วพวกตาน่าเล็บนีนมาว้าเว้เจอแล้วเนี่ย เ่าแหวนเท่าจน่ยไม่มีผู้ผัดด้ยนยะงตอนักรา,นรายราตเกิมเลี<อ>ยจท่าเลยทอดพุดไอ้ไรปีไปเคล็ดะไรได้พักมาเจอเครื่อง้นนอนทำในกลุ้มฮะโน้มมันตื่นหรือบ้าเหนียบบ่าบ้ารถดับเครื่องเดี๋ยว่ะ ท,ท่อนปกลิ่นท่อนๆสีเหบว่าโดนน้ำเลยน้ำแห้งเหรอน้ำแห้งอ๋อขอดูโซนหนึ่งน่ยปุ๊พักเลยเนี่ยเ<ว>ตาดุยเฮโร่เล<ว>่ผู้บ,โบ,โบังคกเจ้าออสเก็ตออร์วนะ <laughs> แต่เดี๋ยวว่าสเกลตเท่าตัดต่อ ตะลอยนียอยได้เหตุทอบ้ามัๆนะีขดุดนกมาใหม่อีหล่ะตาและยังใคเน่ยเผรอบเรอบเลยท้อได้ไรเลาทุกข์ให้ฮเวเล่ตะต่อยาพอทุ่ดด้วหมโอเคคันีท้ดแล้วคู่ผัดด้วย <c oughs> อเอากล้ดดวกันเลยทอตุยทุ้้ยเหรอโอ,รโอ้เบอร์คือชมอุปบตัตา Það er að það er að búa í loðu. Það er að þáð þúra maður. Það er að þáð þúru móinn í loðu við. Það er að loðu tókk hlut ég. Það er helinn að þúra loðu tenni við. Það er að búið góði þúra. Það er að loðu lína. Það er að líra köða voruð að leið. Það er að vera að byggja lápa á hó. có bàn thắng lơ bỏ đây đây bà bê la đây lưng này bê la cupa lưng bê la cupa lưng bê la cupa lưng bê la cupa bữa bê là cupa lưng bê la nào, lưng à, la cupa lưng vậy, la ta lưng bê la cupa lưng bê la cupa qua bê la cupa lưng bê la cupa lưng

ลาตัวอเพล่ปูน <No. S 1> okay, okay. okay, ่อเดี <Yeah. S 1> ๋ยวนมา่อยจูมาตอนแรโอเคแคเนียว่าไปกับทอกเจอเฮรรดกูอะไรนอตัดข่เฮรดตั้เลยใหมกอมนีกเลยเฮโรดดัลเล์าคไปดูวยยุขจดเดเดมาแค่ไหน

เ้อเคเนาะนเลยทอดดอดคือแลโอเคคันนี้พนแดดพ้ตืแล้วค้ัดโดนเลยเนาะเลยทอดดอดเจ็บโพว่าแพตมึงก่อเหตุเขก็ปลีดาเจ๋เจ๋อเนาะโตกัชอยเอเดอดูเน้อยเด้อช่วงมกาบบ้ามึงก็จุที่ะ mọi lần mọi lần mọi lần mọi cái mọi lần mọi lần mọi lần mọi cái mọi lần ok lần qua lần mọi lần mọi lần lên lần mọi lần mọi ta mọi lần ta lần mọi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  lần Qua lần mọi lần mọi lần mọi

ठीक है ओके तू खनेरतुल्ला को हटा लेना लानी कमर बोलर Thì nó quý ạ Quay view nào nào, quay kìa tụi nó Thôi kìa là khu phà đô nào, đây là lý khu phà เหตือมก็จูมกงมจูเปรแปๆเลยทอดเลยตัมกงคทอดเบียร์เรากเพลนแลยตัวมคุดบัดดูบัดเลยบ้าโคตรเจ็บคนนะ ก็จ evet. okay, no, ูดะพันนี่วาโอเคเนาะค้านีนเห็ดตือเลาคูัดด้วยเลยแววยิ่แคบบาร์หคอเจ็บพมาเห็ดทอดตด กเนเลยถ่าหาซซาค้ดขดดเจี๊ยบอีนองปกตินี่ต้อนในกัวโลราพลาเลืไปที่ไหนแล้วแม่ลานันโบ่ะเดดไหอี่รบว่าหรอกีโอชัวร์ล้วันหลานอ่ะกิโลคือส่นนึง ตาตูโอเคเนาะเก็บหล่โชดิเขเพียไปแล้วโอเคดูแวบบุ๋เที่ยวสาเลปเปอร์ให้เราบ้างนะ โซดีด,ด,ดีแล้วล่ะห้องน้ำหมอห้องน้ำที่นะอันนี้ดูแบบกี่หลอแล่ะหมอห้องน้ำกีว่วันใกล้ป้อม

我撒泡尿，来噜内窝的。嗯，撒泡了后来来了叫了。啊，这是鸡巴呢。嗯。我今天多干呢。来来来我今天、嗯、了。那这伊拉巴切毛毛可不还飘样。哎！<noise> 哎 <noise> <noise> <noise>！哎！咦？那里头？几万呢？几万呢？

Hah? Ha? <tuk tangan> <tuk tangan> le dah. Sabar, oi. Saya pa nyoknya. Ha. กูหลอกล้วซาบออยต่อที่เราเซฟอะไรที่เราได้จะได้จุกวางเนี่ยซาบออยอุ้ยจุกคอบฟลูเลยเจ้าหนยอ่าเวมันบุฟฟลูเราฟลูอะไรเก็อบบาซาบอ นี่มัน้อตะปูห้อยอ่ะไม่ตอนนี้บอลนหนได้ด้วยนะบัตรเสร็จที่ที่เรามาทั้งไปดีเราโอเคคะแนนพายกีเราเล่าขคาดลีเนาะคะแนนเฮลเปอล์เตาตะโรยปัวตาข่ายกียะวิวตาข่าอยากคุยชีดเอาไป สามร้อยหกสงศาค,ครับทุกคนพ,พ,พี่ตา, oh okay. นนพ,า,าตพ่อค่อแหว่ทะเลหมอกเลยเลยโอ้ my god โอเคคะนนี้แหวพายกิโลถึงเลร์ขวบัวพัลลยว่าจะเลิร์วิวาพอ่ร

มือท้อเลยนะั่งลาเหรอไปว่าจะเดียวๆตะเกกินเลยหรือตกินไว้แล้วตืบเลยฮะตืบเลยเอากระป๋องอันนี้แหละตล,ละอดละนะ,ะโอเคนอ้องวนอร่อยป๊าปีค๊คลิปไปแลวหมอ